สิได้กินแกงเห็ดก่ออีกแล้วเธอ
บ่แล้วมันสิได้แกงหลาย
หลายบ่20 บาทบ้านข่อย
ว่าถามในกล่องมันบ่หลายดอก
ผู้ขายว่าบ่หลายผู้ซื้อว่าหลายแล้วเด้อป่านนี้ 20 บาท
ของเห็ดมันน้อยๆนึง
ออกนกเก็บออกที่หลัง
ได้แกงนึงอยู่ดอกพอได้กินอยู่ดอก
มื้อวานนี่เพิ่นเอามันมาขายให้นี่มื้อนี้เพิ่นเอาเห็ดมาขายให้
เห็ดก่ออย่างเดียว
ผู้เกี่ยวผู้เก่านี่ล่ะติ
เออผู้เดียวผู้เก่าได้กินแต่นำผู้เดียวนี่ล่ะหมดบ้าน เจ้าของหาบ่เป็น
ได้แกงนึงหั่นล่ะกินสมอยากอยู่ดอกซ้ำอิ่มอยู่
แม่น
นี่จ้ามื้อนี้คั่วเตาถ่าน แกงเห็ดใส่น้ำอุจุเห็ดก่อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ต้มไว้จักคาวเด้อค่ะเด้อให้มันเดือดก่อนตามด้วย หัวซิงไค แล้วก็ พริกกระเทียมหอมแดงเด้อค่ะ พอบุบบุบตำพอบุบบุบเอาลงไปใส่เลย ถ้าให้หม้อฟดเดี๋ยวเราก็ค่อยสิมาปรุงกัน นี่ ทำการปรุงเด้อจ้ะพี่น้องน้ำปลาแดก ใส่จัก2ช้อน เกลือค่ะเกลือจักครึ่งช้อน ผงนัวหรือผงชูรสจักปลายช้อนแล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะเด้อ ต้มไปจักคาวต้มสุกๆต้มโดนๆเพิ่นว่า คั่วเตาถ่านเด้อจ้าเด้อจ้าคั่วเตาถ่านเทิงเตาถ่านเทิงเตาฟืน หม้อแกงเห็ดเฮาจ้าหม้อแกงเห็ด เห็นแต่ควันแม่นบ่กำลังฟดอกๆจ้า ผักอีตู่ลงไป ยายคือว่ามีผักไทรอยู่ไสผักไทร
บ่มีดอก เราไปเลาะอยู่
นี่ผักอีตู่ลงไปกับปรุงได้แล้วซิมให้แหน่ซิมให้แหน่ พอดีแล้ว ว่างได้บาด อ้าวแกงเห็ดก่อพูนน้ำแดงองตรง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้า